เกี่ยวกับปัญหาของพี่น้องประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่งประเด็นสาระสำคัญของเรื่องนี้เนี่ย ผมต้องขอเรียกร้องไปยังท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพื่อให้สั่งการ ไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้จับกุมกลุ่มมิจฉาชีพ ที่ได้ไปหลอกลวง พี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะ พี่น้องที่รับราชการครูอยู่นะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ย ก็ได้หลอกลวง พี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดย หลอกล่อว่า จะมีสินเชื่อ ให้กับพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และก็ส่วนของข้าราชการครูเนี่ย ก็บอกว่ามีสิทธิพิเศษ ที่จะให้พี่น้อง ผู้รับราชการครูเนี่ยได้มีสิทธิ์ ได้สินเชื่อที่กรุงเทพมหานคร หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการให้เปิดบัญชี และให้ทำสมุดเช็ค
สองช่องเลย
เพื่อที่จะ นำมาใช้ในการประกอบการสินเชื่อ แต่ปรากฏว่า กลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าวนี้เนี่ยก็ได้นำ บัญชีเงินฝาก และ สมุดเช็ค ไปใช้ในการซื้อทองจากร้านทอง ในสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นกรณีของจังหวัดราชบุรี
อะไร รถไปร้าน
ที่มีร้านทองหลายร้านที่ได้รับผลกระทบจากการ
ไม่เหมือนชาวบ้าน
กระทำของกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มดังกล่าวนี้
คอร์ดมันอยู่ไหนวะ
ซึ่งวันนี้เนี่ย
เนี่ย ใช่ป่ะ
พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่รับราชการครูเนี่ย
ใช่ป่ะ คอร์ดก็นี่ก็ได้
ได้
อ๋อ
ประสานมายัง คุณรังสีมาโรจน์รัศมี ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสมุทรสาคร และ มีการประสานไปยัง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 3จังหวัดชายแดนภาคใต้ บุคคลที่นั่งอยู่กับผมนะครับเป็นพี่น้องที่ได้รับผลกระทบคือคุณรัศมี ศรีตีเลาะ ซึ่งรับราชการครูอยู่นะครับ อันนี้ก็ได้รับผลกระทบจากการหลอกลวงของกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งได้มาขอความช่วยเหลือด้านกฎหมายจากพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งผมเนี่ยในฐานะ ทีมกฎหมายของพรรคก็ได้ดำเนินการต่อสู้คดีให้ขณะนี้คดีก็อยู่ในชั้นศาลจังหวัดราชบุรี
เปิดไว้
ซึ่งก็จะมีการพิพากษาอีกประมาณ2เดือนข้างหน้า
เปิดแล้ว
ซึ่งเราก็พร้อมที่จะ รับ ข้อเท็จจริงที่ศาลได้พิเคราะห์พิจารณาแล้ว แต่เรายืนยันว่า ทางฝ่าย
ไปไหน
พี่น้องประชาชนที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับผลกระทบจากกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มดังกล่าวอย่างแท้จริง จึงเรียกร้องไปยัง
มี
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่า
น้ำมัน
รีบสั่งการด่วนไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้มีการปราบปรามกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้
เนี่ย
อย่างเร่งด่วนที่สุด เพราะ พี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับผลกระทบจากปัญหาต่างๆ มามากพอสมควรแล้ว ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ไปสร้างความเดือดร้อน เหมือนเป็นการซ้ำเติมพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ